คลิปนี้มาฟังเบาะแสเกี่ยวกับเพลง New Woman ของน้องลิซ่าค่ะ ที่ใกล้จะปล่อยออกมาแล้วแหละค่ะก่อนหน้านี้มีการนำเสนอว่าหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่ทำเพลงนี้ให้กับน้องลิซ่าค่ะ ได้แก่คุณอิเลียเซลมันสเนซึ่งตาม bio ไอ จี พี่เขานะคะเป็นนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์นักร้องชาวสวีเดนอิหร่าน และพี่เขาปังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามาเขียนเพลง และก็อำนวยการสร้างอย่างเช่น Problem ให้กับอารีนากรานเดค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าทำให้มีชื่อเสียงมากๆเลยเนาะโอเค ได้ทราบไปแล้วหนึ่งท่านใช่ไหมคะ และล่าสุดค่ะหลังจากที่น้องลิซ่ามีการปล่อยตัวอย่างเพลงนะคะ ได้เห็นสาวผมบลอนด์แบบแซบเฟอร์ collab กับโรซาเลียล่าสุดที่อิเลียแกก็ได้มาลง ไอ จี Story นะคะ แต่ว่ารอบนี้มีการเพิ่มขึ้นมา มีการไป repost จาก ไอ จี พี่ท่านหนึ่ง แต่ว่าแอดเข้าไปส่ง ไอ จี พี่ผู้ชายท่านนี้คือเขามีการปิดเอาไว้เป็นส่วนตัวนั่นเองนะ แต่เห็นว่ามีชื่อว่าพี่โยฮันมอมเบิร์กซึ่งพี่ท่านนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆค่ะ มีการแท็กหาพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินนักร้อง นั่นก็คือคุณ Tove Lo ซึ่งพี่ศิลปินท่านนี้ก็เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงนะคะ ชาวสวีเดนจากสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ซึ่งแนวดนตรีของพี่เขาที่ถนัดมากๆเลย แล้วก็ร้องเพลงแนวนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นก็คือเพลงป๊อปนั่นเองค่ะ ล่าสุดนี้มีการเปิดเผยนะคะ ถ้ามีการแท็กแบบนี้แปลว่าพี่เขาได้มีส่วนร่วมในการแต่งเพลง New Woman ให้กับน้องลิซ่าแน่นอน โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการทำงานร่วมกันหลากหลายมากๆเลยนะคะ และก็เริ่มมีบุคคลเกี่ยวกับแวดวงการเพลงที่มีส่วนร่วมทำเพลง New Woman ให้กับน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็คาดว่าจะได้รับเครดิตแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวบอสน่าจะมาลงแหละ หลังจากที่มีการปล่อยเพลงออกมาแล้วนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสค่ะที่นำมาฝาก คือเกิดจากการโพสต์และก็การแท็กจากโปรดิวเซอร์เพลงของเรานั่นเองนะ ก็เลยทราบมาค่ะทุกคน โอ้โหมาแต่ว่าคุณ Tove Lo นี่ค่ะ พี่เขาอุ้ยแซ่บมากนะ เมื่อไปส่อง ไอ จี เนาะเพื่อนๆ และก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นนักร้องอยู่นะจ๊ะแม่พี่เขาถนัดป๊อปนะเนาะเรียกได้ว่าเก่งทุกรอบด้านจริงๆนะคะ ทั้งเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงได้ด้วย เออ มีส่วนร่วมแน่นอนในการเขียนเพลง New Woman ให้กับน้องลิซ่าปังสุดๆเลยค่ะบอส ก็เลยเก็บเรื่องนี้มาเมาส์ค่ะ